สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามีคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์สนั่นชาวเน็ตเกี่ยวกับการขับรถของรถกระบะคันหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี ผ่านเพจชื่อดัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวนี้กันครับ ชาวเน็ตทัวร์ลงกันเลยทีเดียวท่านผู้ชม กระหน่ำ summer sale กันเลยทีเดียว
ดูรถคันนี้คือรถมันติดมากหน้ามอแล้วคันนี้คืออะไรอ่ะปีนฟุตบาทแหมเอาทำไมทำอย่างนี้
เอ้า ได้ด้วยเหรอ
เอา
เอาเปลี่ยนฟุตบาทว่าซ่านเป็นจังไดคือเป็นจังซี่เนาะเอา
แบบนี้
บักปอบทางมึงเอ้ย
คืออะไรเนี่ย คันหลังเขาก็ไปไม่ได้ทีนี้น่ะดูคันหลังเขาก็ไปไม่ได้เพราะคันนี้คนเดียว
แม่นอีหล่าย้อนบักปอบทื่นนี่เฮ็ดให้รถติดขนาด
อุดร
เอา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 
ที่นี่อุดรแล้วก็ลงแล้วก็ไปไม่ได้ทีนี้นะ
กลัวว่ะ
เอาเอาเอามาสิถอยมาสิถอยไม่ทางดากมันกันดู
นี่ข้างหน้ามันยาวมากมันไปตรงนี้ก็จบเนี่ยมันมันคันเดียวเนี่ย
เป็นไรนี่
เออเป็นไรนี่ข้างอีกไหมนี่
เออเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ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 
แล่นหนีไปโลดอีหล่า
มันจะพูดทีเดียวใส่เราไหมเนี่ย
ปาดปูดใส่วันนี่แหม
กลัวอะไร กลัว อะไรเนี่ยข้างหลังเต็มเลย แล้วเขาก็มาตามเราหมดเลย โอ้ยอย่างวะ
อีหยังวะบักปอบทื่นดากมันนี่แหมสู
อย่างวะ
ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวนี้จากไทยรัฐออนไลน์และก็เพจเฮียขับรถวสานนะครับก็เป็นคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันบักหลายครับหลังจากที่มีภาพแชร์ออกไปเนาะครับเนาะก็ขอให้รักษากฎจราจรให้ดีเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปมักง่ายกับรถกับล่าแนวนั้นเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆข้าวหน้าสำหรับคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเด้อพอกันข้าวหน้าสวัสดีครับ